รู้แล้วรวยวันละคำกับเกษตรมนตรี วันนี้เสนอคำว่า ชักใบสั้น ชักใบสั้นคือกล้วยเนี่ยมันจะหยุดการแตกใบแล้ว โดยมันจะแตกใบสั้นที่สุดเนี่ยออกมาเป็นใบสุดท้ายนั่นเอง มันคือสัญญาณที่บอกให้เรารู้ว่ากล้วยนั้นมันพร้อมที่จะตกเครือแล้วให้ผลผลิตกับเราแล้วกล้วยชักใบสั้นเนี่ยกล้วยต้องมีอายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไป และที่สำคัญเลยนะ คุณห้ามไปตัดใบทิ้งไปโดยไม่จำเป็น นอกจากว่าใบมันเหี่ยวมันแห้ง หรือมันมาสีกับลูกเนี่ย เพราะใบช่วยเลี้ยงลูกได้อย่างดีมาก ต้นกล้วยเนี่ยรักษาความสด save ความชื้นให้กับผิวดินด้วย โดยเฉพาะกล้วยหอมกล้วยไข่ มันมีอายุการตัดเครือที่เร็วมาก คุณต้อง save ใบให้กับมันไว้ได้มากให้มากที่สุด และนี่เป็นแค่ความลับเล็กๆ น้อยๆเท่านั้นเองที่อยู่ในมินิคอร์สอีบุ๊กออนไลน์ สมองทองคำทำเงินจากกล้วย อัดแน่นความรู้เคล็ดลับกว่า 40 ปีของเกษตรมนตรี คุณจะสามารถทำเงินจากกล้วยด้วยออนไลน์อย่างสบายๆเลย คุณสามารถติดตามช่วง รู้แล้วรวยวันละคำกับเกษตรมนตรีได้ทุกวันค่ะ เกษตรมนตรี Marketing Expert